นี่
มีโขงเยอะ
โอ้ยโค้งเยอะแยะ
<laughs> โขงเยอะแยะเลย
โค้ง
ใกล้ถึงแล้ว เออลานกางเต็นท์ขึ้นเยอะเนาะ
อืมแต่ก่อนเรามามันก็มีเยอะอยู่แล้วแต่พอเรามาคราวนี้อีกแบบผึบเลย
เต็มไปหมดเลย
ลานขึ้นอีกเต็มเลย ส่วนใหญ่มาที่นี่ก็จะเป็นแบบลานกางเต็นท์แบบว่าติดลำธารเนาะ
ต้นไม้ ใช่ลำลำเขาเรียกว่าอะไรลำพัชี
อืม อืม
อากาศร้อนๆแบบนี้เนาะนี่เราดูพยากรณ์อากาศนะ ว่าฝนจะตกแต่เราก็ดันทุรังจะมานะ <laughs> ใจมันรักไง
คง คงมันคงตกไม่เยอะ
เออตกหน่อยเดียวไม่ได้กางเต็นท์นานแล้วไง
อืม
มาซะหน่อย เอาเต็นท์ออกมาปัดฝุ่นซะหน่อยนะ
อืม
<laughs> อันนี้เราจะไปกันที่ ไร่ต้นผึ้งนะครับ อยู่ใกล้ๆกับ นี่แหละซอยเดียวกันกับบ้านฐานหิรัญแหละคราวที่แล้วที่เรามากางเต็นท์กันนะครับบรรยากาศ ก็ตอนนั้นก็ดีนะเราก็แอบเล็งไว้นะมองมองผ่านไปก็เอ้ยสวยดีว่ะนะ
ใช่
วันนี้ต้องไปแล้วล่ะนะ ไม่รู้ว่าคนจะเยอะหรือเปล่าเนาะ ก็สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Manee Gif Hunsa
ฮันซา
<laughs> ก็ พูดไปตั้งเยอะแล้วเพิ่งจะกล่าวทักทายเพื่อนๆเนาะ ก็เดี๋ยวยังไงเราเดินทางกันต่อเลยนะครับอีกไม่ไกลละจะถึง ตอนนี้เราก็เป็นเส้นทางระหว่างอำเภอสวนผึ้งนะครับ ที่จะมุ่งหน้าไป ไร่ต้นผึ้ง โซนเนี้ยโหลานกางเต็นท์เยอะมาก เยอะแบบคือถ้ามีเวลาสักเดือนหนึ่งอ่ะคือไม่หมดอ่ะ
อืมใช่
นะ เออ ไม่ใช่แบบอยู่อย่างนั้นคงไม่ไหวหรอกขี้เกียจเก็บเต็นท์ <laughs> เก็บเต็นท์กาางเต็นท์นะ ก็คงจะต้องอยู่ที่ละสองวันสองวันสองวันอย่างเงี้ย
อืม
ถ้าบอกว่ามากางเต็นท์มันเป็นการมาพักผ่อน มาชาร์จแบตเนาะ แต่กลับบ้านไปตัวดำปีเลย <laughs> ชาร์จจนไหม้อ่ะ <laughs> ไม่แต่เราเราก็ชอบไงชอบแบบมาแบบลุยๆอย่างงี้นะบรรยากาศมาเสพบรรยากาศนะมานั่งชิว
มันเป็นการพักผ่อนทางใจ
ๆใช่
ยังไงแล้วเดี๋ยวเราก็ไปเจอกันที่ลานกางเต็นท์เลยเนาะ
ใช่เดี๋ยวจะถ่ายถ่ายภาพระหว่างทางให้เพื่อนได้ชมกันนะ
อืม
เนี่ยตอนนี้เราก็โค้งไปโค้งมาโค้งไปโค้งมาเนี่ยทางโค้งค่อนข้างเยอะนะ โอเคปะเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อ
โอเค
เดี๋ยวเราจะเลี้ยวซ้ายกันตรงนี้นะครับ ไร่ต้นผึ้งเห็นป้ายละ เข้ามาซอยนี้นะมีไร่ต้นผึ้งเห็นไหม
เดี๋ยวบี
ป้ายเดอะบี แล้วก็มีบ้านฐานหิรัญเนี่ยนะ
โอ้ยก็
แล้วก็ยังอีกหลายร้านอ่ะ
ค่อยๆลงเต็มเลย พี่แคมปิ้ง
Happy Camping ไงที่คิดบอกว่าแค่ทางเข้าก็ happy แล้วไงจำได้ว่า
<laughs> ทำได้
เออ เฮ้ยแต่เข้าไปข้างในน่าจะ happy จริงๆแหละ
อืม
อันนี้บ้านฐานหิรัญนะที่เราเคยมาเราคิด
ใช่ นี่ไงจะมีพี่เขายืนต้อนรับอยู่ตรงนี้ยี่สิบสี่ชั่วโมงอ่ะ
นี่ ใช่ที่เรา เราขับรถเลย <laughs> ไม่ได้มองไงวันนั้นน่ะเฮ้ยใคร
ไปแล้วนะคะ โหยืนต้อนรับยี่สิบสี่ชั่วโมงเลย
ไม่เหนื่อยเลย
อืม
นี่นี่ The Bee
อ้าว โอ้โหเขาไปคนละที่
ใช่ป่ะ นี่ดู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 ถ่ายเข้าไปข้างในหน่อย
อ่ะ อ่ะ
เนี่ย The Bee ครับ The Bee
นี่ นี่เราก็จะผ่าน The Bee ไปแล้วนะคะ
เราจะไปไล่ต้นผึ้งครับตรงไป
ส่วนเราจะไปไร่ต้นผึ้ง ไปตรงไป เข้าคนละที่ เอาแล้วเราไม่มีเพื่อนร่วมทางแล้ว
เฮ้ยไม่แน่ไม่แน่เต็มแล้วก็ได้ <laughs> มาถึงเท่าไหร่สิบเอ็ดโมงครึ่งนี่ไร่ต้นผึ้งใช่ไหมสุดทางแล้วคงไม่มีทางไปแล้วต้องเลี้ยวแล้ว
ใช่
นี่เลี้ยวขวาตรงนี้เลยไร่ต้นผึ้งครับ
นี่สังเกตจากต้นขนุน เดี๋ยวเข้าไป
มันมีไก่ด้วยเห็นไหม
ต้นตะขบต่อไป
ตะคบตะคบ เฮ้ยนี่พุทราพุทรา
อุตส่าห์
มันมีต้นกล้วยด้วย
โอ้โห ค่ะ
เห็นรถละข้างในมีรถละคนเยอะเปล่าไม่แน่ใจ น่าจะเยอะแหละเขาคงมาก่อนเรา
เราก็นึกว่าเอ้ย ฝนตกคนไม่ค่อยมากางเต็นท์หรอกที่ไหนได้ คนยังมา
เดี๋ยวเราไปหาที่จอดรถกันก่อนนะเดี๋ยวไป
อืม
ดูสถานที่
โอ้ยเขามีจุด
ติดต่อเจ้าหน้าที่ตรงนี้ใช่ไหม
อืมใช่เลย
ติดต่อจุดคัดกรองโอเค
ห้ามนำรถเอาไปจอดในลาน
เดี๋ยวเดี๋ยว
จองไว้มณีรัตน์
ครับผม น้องออกมาไหนอะอ๋อที่หนึ่ง
พรุ่งนี้ไง
เราอยู่กันข้ามเดือนอะไรเนี่ย
<laughs>
คนนี้เดือนห้าแล้วไง
เอารถจอดตรงไหน
ครับ ครับผมรถจอดตรงไหนได้
เดี๋ยวไปดูที่กางเต็นท์ก่อนครับ
ครับ
ค่ะ ปึ๊บค่ะ เดี๋ยวเราก็
อ่า เราไปดูที่กางเต็นท์กัน
นะ อ่า โอเค
จอดตรงไหนได้ลองบอลก่อนเหรอ นี่ตอนนี้ก็เข้ามาประมาณสี่ห้าสี่ห้ารายแล้วครับเมื่อกี้ไปจอดตรงนี้กันเดี๋ยว
ตรงนี้เหรอ
นี่ไงต้นผึ้ง
ไหนเนี่ยเหรอ
นี่ต้นเริ่มเลย
อ๋อ เดี๋ยวเราค่อยมาดูเนาะ
เออต้นบักแบ่เลย
ไม่รู้จักอ่ะ
นี่แล้วเข้ามาของแท้ต้องมีต้นตะขบเลยนะ
เออพี่ชอบกินตะขบ
ที่เป็นนกเหรอ
อืม
ตะขบยังไม่สุกเลย
อร่อยสุกเกินแม่แม่อร่อย
งั้นกินแบบดิบๆนะ
อืมใช่
นี่น้องก็ขับรถตามมาแล้ว
เหรอ
ขี่มอเตอร์ไซค์ตามมาเดี๋ยวเราจอดตรงนี้กัน
เราหาที่จอดรถก่อนนะคะเพื่อนๆก็
เดี๋ยวลงไปดูพื้นที่กางเต็นท์กัน
อ่ะ
อ่ะเดี๋ยวเราไปดูที่กางเต็นท์กันเดี๋ยวมีเจ้าที่ลงมา พาเราไปดู อันนี้ก็เป็นลานกางเต็นท์ด้านบนนะครับก็จะเป็นสนามหญ้ากว้างๆร่มไม้ร่มรื่นเลย
อ๋อข้างหน้าก็มี น้ำก็มี
เดี๋ยวไปดูด้านล่างกัน
แล้วตอนคืนถ้าฝนตกน้ำมันจะขึ้นไหมคะ ขึ้นกว่านี้เยอะไหม
น่าจะถ้าฝนตกไม่เยอะขนาดนั้นไม่ขึ้นนะครับ
ค่ะ
อืม
อ่า
อ๋อ
นี่ไง
นี่ติดน้ำ
ติดน้ำเลย เฮ้ยสวยอ่ะ ตรงนู้นเข้าไปกลางแล้วนู่น เฮ้ยยังไงจิ๊บ
อ๋อแดด
ใช่ได้สักพักเดียวก็บอกโล่งแล้วครับ
ตรงนี้
เหรอจะเอาตรงนี้เหรอ
ใช่ใช่ตรงนี้
ตรงนี้แหละ
เอารถเอารถลงมาได้ไหม
เอารถมาลงของได้แต่ก็เอารถมาจอดข้างนอก
อ๋อ เอาลงของเสร็จแล้วก็เอารถไปจอดข้างนอกคืน
ได้ใช่
แล้วตรงนี้ได้ป่ะ
เฮ้ยมันแคบไปไม่พอละ
อ่า
นั่นแหละเดี๋ยวตรงนี้นี่นะ
ร่มดีอ่ะ
<laughs>
แต่ตรงนี้ว่าหลังไอ้นี่ผมจะแต่งให้มันเป็นเรียบๆนิดนึง
อยากได้ร่มร่ม
แล้วรถจอดตรงไหนได้ตรงนี้ใช่ไหม
อ๋อ
รถต้องจอดข้างนอกตรงนี้คือมันมี
อ๋อ อ๋อตอนที่
กว่าต้นไม้จะหล่นใส่
อืมครับ
อ๋อ
คือจอดท้ายเรียงกันเลยก็ได้
เดี๋ยวเราไปดูพื้นที่กันด้านล่าง เฮ้ยน้ำยังสวยอ่ะ เดี๋ยวดิ แสงแสงแสงกระทบกับผิวน้ำนะ นี่น้องๆกำลังเล่นน้ำกัน นี่ ลานกางเต็นท์ของเรา ที่เราจะกางก็คือ ด้านล่างตรงนี้ ตรงบันไดได้ป่ะ ไปเดี๋ยวเราเอารถลงมา
ออกตามเยอะเยอะเยอะ
พี่ก็ไปมาหลายที่แล้วเหมือนกัน <laughs> นี่ค่ะทุกคนพี่หนุ่มก็กำลังจะเอารถนะคะ ไปลงสัมภาระ ข้างล่าง แล้วพอเราลงสัมภาระเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะเอารถขึ้นมาจอดข้างที่ข้างบนตามเดิมนะคะ ตรงนี้
เมื่อกี้เราเอาของไปลงไว้ที่ด้านล่างนะก็เอารถมาจอดไว้ที่ที่เดิมที่เราจอดแต่แรกนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินลัดไปทางด้านนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นลานกางเต็นท์ที่มีต้นตะขบ ที่เขาปลูกไว้อะเต็มเลย กำลังออกลูกแดงเต็มต้นเลย นี่นี่นี่ไหนชิมหน่อยสิ เป็นไงบ้างโชว์หน่อย
นี่ นี่นะคะทุกคน
นี่กินโชว์เลยอืม
อืม หวานฉ่ำ
<laughs> เนี่ยด้านบนนะก็กางเต็นท์ได้นะก็จะร่มรื่นไปด้วยร่มไม้ของตะขบนะครับนี่ทางเข้านะทางเข้าคือด้านนู้นนะ
อืม
แล้วเราก็ขับรถมาทางด้านนี้ นี่
ตรงนี้เขาก็ให้กางเนาะ
นะ ใช่ใช่กางได้นะ
ใช่ แล้วก็มีมีไฟ
มีไฟ
มีไฟให้ด้วยติดกับอ่า
ให้ต่อพ่วงใช้หลายจุดเลย
หลายจุดด้วย
นะครับก็มีพี่ๆที่เขาเข้ามากางเต็นท์ก่อนหน้าเราแล้วนะครับก็มีทางด้านนี้นะ แล้วก็ ทางโน้นกำลังกางแต่เรายังไม่กาง
ยังไม่กาง เรากะจะรอให้ร้อนจัดแล้วค่อยกางใช่ไหม
นี่ก็ ใช่เที่ยงแล้ว
<laughs>
ต้องให้ร้อนๆไงถึงจะได้แบบบรรยากาศ เดี๋ยวเราไปกางเต็นท์กันดีกว่า
ดูตรงนี้ดิ
ตรงเนี้ย
อืม
นี่เห็นไหม
อืม
ด้านบนก็
ข้างบนด้านบนเขียวชอุ่มเลยอ่ะ
จะเป็นหญ้าเขียวๆนะเห็นไหม
ใช่ อืม
แล้วก็จะมองไปด้านล่างก็จะเห็นเป็นน้ำอ่าแล้วก็จะมีปลั๊กไฟเห็นไหมนี่ของเรากองอยู่ด้านล่างเดี๋ยวเราจะกางเต็นท์อยู่ทางด้านนี้กัน นะผมจะพ่วงปลั๊กไฟอย่างนี้ไป นะมีบรรยากาศด้านบนนะมองลงไปด้านล่าง เดี๋ยวตามพี่จิ๊บไปกางเต็นท์ดีกว่า อันนี้ก็มีบันไดนะลงไป นี่ กางเต็นท์กัน กลางแดดวันนี้
นี่แหละตอนแรกกะอยู่ว่าจะนั่งแพตรงนู้น
นะจะไปเล่นน้ำเหรอไป
ตอนแรกมันมีแพอยู่ตรงนี้ด้วย
พอดีเมื่อกี้มีแพไงพอดีตอนนี้แพไม่อยู่แล้ว เดี๋ยวเราจะลงไปเล่นน้ำกันไม่ใช่คือลงไปเดินก่อนเดี๋ยวค่อยลงไปแช่ ไป
มันยังแดดอยู่เลย
มัน
นี่มันสระนะ
มันยังร้อนอันนี้แดดยังแรงอยู่
อืม
ลงมาก่อนนี่ก็เป็นบรรยากาศหน้าเต็นท์แล้วนะ นี่ ตอนนี้เราก็ลงมาด้านล่างนะ
อืม ไม่เย็นนะไม่เย็น
อ่า น้ำไม่เย็นเฮ้ยมันก็พอได้นะ เนี่ยตรงนี้ลึกพี่จิ๊บ ลึก ลงแช่ได้ทั้งตัวตรงนั้นนะ อ่าพี่ลงไปแล้วเออท่วมหัวเลยเมื่อกี้พี่เดินท่วมหัวเข่าเลยอ่ะ
เฮ้ยตรงนู้นร่มอ่ะตรงนั้นอ่ะ
ไหนเอ้ยไปนั่งห่วงยาง
เออตรงห่วงยาง
เอ้ยไม่ใช่รอรถ
ไอ้ตรงยางเออ
นั่นดี
เพราะอะไร
<laughs> เฮ้ยมันมันมันลึกมากเลยเนี่ยดูด้านหลัง นะก็จะมีเพื่อนๆอ่าพี่พี่ชาวแคมป์ก็มาเล่นน้ำกันอยู่นะ นะสวยมากเลย
มันก็ไม่ได้ลึกมากตรงนั้นแต่ว่าเดินมาตรงเราอะลึก
นะ ใช่ แล้วก็เมื่อกี้น้องๆก็เล่นน้ำกันอยู่ก็สงสัยเหนื่อยแล้วมั้งเลิกแล้ว เดี๋ยวขึ้นมาฝั่งนี้นะ ก็จะเป็นอ่าเต็นท์ของเรานะครับก็มีอ่าพี่ๆนะ ข้างๆเต็นท์ก็กำลังกางเต็นท์อยู่ก็เต็นท์เหมือนกับของเราเลย นั่งเล่นเหรอกิ๊บ อุ้ย เอ้ยอย่าไปนั่งด้วย อืม
นี่ไง
นี่ไปที่นั่งละ ถ้านั่งเนี่ยมันจะมันจะเปียกไหม
เปียกล้านเปอร์เซ็นต์
โอ้ย
อืม
ตอนนี้เราก็นั่งอยู่ที่ ชายน้ำหน้าเต็นท์ของเรา
อืม
บรรยากาศ
มันชิลเลยอ่ะชอบ
บรรยากาศอย่างชิลอะ
โอ้โห พอตอนนั้นเห็นแล้วหน้าแดง
เออ
กลางเต็นท์กลางแดด
ก็บอกแล้วไง มา
กางเต็นท์กลาง
มากางเต็นท์มากางเต็นท์เขาบอกว่ามาพักผ่อนใช่ไหมมาชาร์จแบตใช่ไหมโอ้ตัวดำปีอะ
เออ เออ
แสดงว่าชาร์จจนไหม้อะ <laughs> อืม
<laughs>
ดูดิบรรยากาศอย่างชิลนะด้านบนนะเห็นไหม
เออ
นี่ เรานี่ยิ่งชิลอะดูน้องๆเขาเอาเก้าอี้ <laughs> โอ้โคตรชิลเออ
นั่งทาน ทานน้ำ
อากาศ ก็กำลังร้อนนะแช่น้ำอย่างเงี้ย
อืม มันมันไม่ใช่แบบว่า
อืม อืม
ร้อนจี๋แล้วลงไปแช่ในน้ำเย็นๆอย่างนั้นอะไม่ใช่ไง
ใช่
เออ
แล้วคราวที่แล้วที่ไปเล่นน้ำที่บ้านฐานหิรัญอ่ะ
ใช่พี่หนุ่มไม่สบายเลย
ที่ที่พี่เป็นไข้ไปโอ้นานเลยอ่ะ
เออ เพราะว่าไปเล่นแบบว่าน้ำมันเย็นเจี๊ยบเออ
ร้อนจัดแล้วก็เย็นจัดแล้วฝนก็ตกเลยนะ
ใช่สลับร้อนสลับเย็นแล้วก็ลงไปแช่น้ำ
อ่า อืม มันก็ร่างกายก็รับไม่ไหวรับไม่ทัน
<chuckles>
เป็นไข้เลยครับคราวที่แล้ว
อืม
ก็เลยหยุดกางเต็นท์มาพักหนึ่ง
อืม
อืม
ดีมากเลยอะมันเล่นได้เล่นน้ำได้ด้วยอะ
อืม
นั่งเล่นหน้าเต็นท์เลย
ย้อนแสง นี่หน้าเต็นท์เขาเหรออ่านี่เห็นไหม
อืมเห็นเต็นท์ไหม
โอ้ หน้าดำปีอ่ะ
<chuckles>
<laughs> ชาร์จแบต
หน้าดำปีหน้ากลมบ๊อก
ไอ้ก็ อืมชาร์จแบตชาร์จแบต
อืม
ชาร์จแบตจนไหม
<chuckles>
<laughs> โอเคเดี๋ยว
ชอบมากชิลอุ้ย
สักพักนะเดินไปข้างบนไปเก็บตะขบกัน
อืม
แล้วเราค่อยลงมาเล่นน้ำ
ผลไม้อัน
อืม คนเลยนกไม่รู้ชอบกินตะขบ
อ้าวอร่อย
อร่อยอืมโอเคนะอ่าโอเคครับ
โอเค
เอาชามไปไหนอ่ะ เฮ้ย ไปไหนอ่ะ
ไปเก็บตะขบ
เก็บตะขบป่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยไป
เงียบเงียบปุ๊บ
ไปไปไปเฮ้ยเมื่อกี้เราขอเจ้าของแล้ว
ใช่แล้วสิเราขอพี่เขาแล้วพี่ก็บอกเอาไปเถอะ
<laughs> เออเยอะแยะเลยเอาไปเถอะ
<chuckles> <laughs> พี่เขาก็ไม่รู้จะกำจัดมันยังไง
ก็ก็ปลูกให้เป็นร่มเงานะแต่ก็บอกไม่ต้องการลูก
อืม <laughs>
นี่ อยู่
เราต้องหาต้นเตี้ยๆเออนั่นน่ะนั่น
นี่ไงนี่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 
เยอะแยะเลย
นี่
ไหนไหน
นี่นี่เก็บไป
นี่ไงต้องลูกอย่างเงี้ยกำลังดีเนี่ย
ไหนอ่ะใส่ชาม
เนี่ยนี่ ใส่ช้าง
แอ้งโห
อืม
มันไม่ป้องเมื่อกี้มัน
<laughs> เนี่ยลูกแต่ทำไมมันสูง
น้องกินออกมาดิ อืม
หวานเนี่ย
อืม
เฮ้ย <laughs> ดูหน้าคนเลย
อืม อ่ะ
<laughs> ได้แค่สองลูกเอง
ใส่กระมังไว้
เอาอีก
กินคนเดียวนะพี่ไม่กินนะ
ทำไมอ่ะ
พี่กินไม่เป็น
กินก็กิ๊บก็ไม่รู้เขากินยังไงหรอกแต่กินมาก็ตั้งแต่เล็กก็คือกินแล้วก็บ้วนไอ้นั่นออก
ไม่เคยกินสักทีนี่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 
บ้วนเปลือก ดูดน้ำหวานมันอ่ะ
นี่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  แดงๆเนี่ยเต็มเลย
มันก็หวานเหมือนไอ้นี่ไหม น้ำหวานดอกเข็มอ่ะ
เหมือนดอกเข็ม
เออ
ก็ไม่เคยกินนะ
น้ำหวานที่ดึงมาจากดอกเข็มอ่ะ
โอ้ ชีวิตพี่อยู่แต่ในเมืองนะ
อ๋อเหรอ
นี่นี่นี่
<laughs> เออ อืม
เดี๋ยวเราจะเดินไปดูต้นผึ้งยักษ์นะครับนี่ต้นอย่างใหญ่อะข้างบนมีผึ้งด้วย
ผึ้งรังใหญ่มาก
รังใหญ่มากพี่กิ๊บบอก อุ้ย
นี่รังมันอยู่ตรงนี้ดำปี๋เลย
มองไม่เห็นมั้ยมืดแต่มันย้อนแสง
เหรอ
ไหนเมื่อกี้ไปทำอะไรมา ไหนโชว์หน่อยผลงาน
แค่แน่
พอเหรอ
อ๋อ กินคนเดียวพี่นุ่มไม่กินด้วย
อันเดียวเออไม่พอมาเก็บใหม่
เออ
เออสดๆจากต้น
มันจะได้สดๆจากต้น
<laughs> ไปเดี๋ยวขึ้นไปดูวิวข้างบนกัน โอ้บรรยากาศด้านบน ตรงโคนต้นผึ้งนะครับนี่ก็จะเห็นทิวเขานะครับ แล้วก็ลานกางเต็นท์แต่มองไม่เห็นลานนะเห็นแต่ต้นตะขบ ก็จะมีทิวเขานะครับด้านล่างก็จะเป็นลำ พาชีนะครับที่เราไปเล่นน้ำกัน เป็นไงพี่คิดต้นใหญ่ปะ
ใหญ่ ไม่ใช่ผึ้งอะใหญ่
ไหนอะ
นี่อยู่ฝั่งนี้ดำดำนู่น นู่นน่ะห้อยลงมาดำปี๋เลย
อ๋ออยู่นี่
อืม
มันรังใหญ่มากเลยอะ ให้เขาอยู่งั้นแหละปะ <laughs> เป็นไงจะชมวิวอ่ะ
มองลงไป ด้านล่างเราก็จะเห็นบรรยากาศของต้นตะขบ
ชอบไหมเหรอ นี่วิวนี้ด้านนี้สวย เห็นไหม จะม
ใชี
ทิวต้นสนด้วย
่
ท้องฟ้าก็มืดครึ้มนะเหมือนฝนจะตก
อืม
ไปกลับเต็นท์กัน
เรารีบไปเตรียมตัวก่อนดีกว่า
ใช่ใช่เดี๋ยวไปเตรียมตัวกัน
อืม
เพราะเดี๋ยวต้องเก็บข้าวของนะครับเพราะว่า
อืม
บางบางอย่างอาจจะต้องเก็บเข้าเต็นท์กัน บันไดค่อนข้างชันเลยเมื่อกี้เดินเตะขั้นบันไดไป
เดี๋ยว เราแวะรถเอาร่มไปเลย
อ่ะลงมา ไปได้ร่มมาจากไหนอะ
ฮะ
ไปเอาร่มมาจากไหน
จากรถ
เอามาทำอะไรอะ
เอามาเตรียมพร้อม <laughs> เพื่อฝนตก
ดูเมฆดำปีเลยฟ้าร้องอะ <laughs> ไปโคงกระทา
ปึ้งปึ้ง
โยนขึ้นไปบนดิ
ทาละแลดแทดถึงแทดถึงแทดถึง
<laughs> หล่นไปหัว ถ้าหล่นใส่หัวนะจะ <laughs> ขำไป ไปกลับเต็นท์เรา อันนี้เขาเพิ่งมานะ
อืม
เพิ่งมาลงเต็นท์ เราก็กลับเต็นท์ของเรา
ชัวร์ป้าบเอาจริงๆ <laughs> ตกชัวร์
ตกแน่นอน
<laughs>
ไม่เป็นไร ชิวไปมันตกไม่นานหรอกดูเมฆก้อนนิดเดียวเอง ไปเก็บ ลงมาเปล่า ลงมาเปล่า
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวแจกของเสร็จก่อน
อ๋อจะลงมาใช่ไหมนี่
แต่ถ้าฝนตกก่อนก็ไม่ลงนะ
<laughs> ไม่เป็นไร เตรียมของเถอะเดี๋ยวพี่เล่นน้ำก่อน ตอนนี้ก็ลงมาแช่น้ำกันแล้วนะครับโอ้โห น้ำเย็น สบายเลยหลังจากที่เราร้อนมาตั้งแต่ตอนเที่ยงนะครับจากกลางเต็นท์ นะวันนี้เมื่อกี้ นี่เห็นไหมข้างบนเมฆมาแล้วน่าจะชุดใหญ่เหมือนกันนะครับวันนี้ฝน
ขณะนี้
เวลา
เวลา ติ๊ก
สี่ทุ่มครึ่งอ้าวไหนนาฬิกา
<laughs> อืม
ก็หลังจากที่เรารับประทานอาหารเสร็จก็ ไปอาบน้ำ
อืม อืม อา ไปล้าง
ครับ ล้างหน้าแปรงฟัน
อะไรอาใช่
อ่านั่นแหละ แล้วก็มานั่งเก็บบรรยากาศที่หน้าเต็นท์ของเรา
อืม
บรรยากาศค่อนข้างดีอากาศก็โอ้กำลังดีเลยไม่ร้อนไม่หนาวคือแบบ
อืม
พอดีพอดีอ่ะ
อือ ๆ
แต่เมื่อกี้โดนฝูงแมลงถล่มนะครับได้ปิดไฟไปพักหนึ่ง
อืม
<laughs> ตอนนี้กลับบ้านหมดแล้วแมลงกลับหมดแล้วก็พวกเราก็กำลังจะไปนอนเหมือนกัน
อืม
ก็ไม่ได้เดินเก็บภาพบรรยากาศช่วงค่ำให้เพื่อนๆได้ชมกันเลยเพราะว่ามันมันมืดแล้วนะครับก็ไม่ได้มันเดินถ่ายอะไรก็ไม่เห็นเดี๋ยวรอพรุ่งนี้เช้านะครับเดี๋ยวพี่หนุ่มจะมาถ่ายภาพบรรยากาศนะครับช่วงเช้าให้เราดู
อืม อืม
เฮ้ยมีหิ่งห้อยด้วย
อือฮึ หนึ่ง ตัวโอ๊ย
<laughs> นะ
บินผ่านน้ำไปแล้ว
นะบินผ่านน้ำไปนะครับ
อือฮึ
ก็สำหรับค่ำคืนนี้นะครับเดี๋ยวพวกเราก็คงจะต้องขอตัวไปพักผ่อนกันเนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้า
ใช่แล้วค่ะ
นะเดี๋ยวเราจะมาเก็บบรรยากาศให้ชมอีกครั้งหนึ่ง สำหรับค่ำคืนนี้ก็ นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์นะครับ
ไหนที่ถ่าย
ทำอะไรพี่จิ๊บ
ทำสเต็กสิ
<laughs> เป็นสูตรเร่งรัด
สเต็กอะ
สูตรไม่ได้เตรียมตัว
สูตรเออใช่
<laughs> สูตรสิ้นคิดนะสูตรไม่รู้จะทำอะไร <laughs> อืม
เอาหมูเอาหมูมาย่างย่างกับสเต็กสุดอะ
เออช่วงเช้าอากาศดีอ่ะเออ
เออ
สบายมาก เมื่อกี้เดินไปทางนู้นมา
เหรอ
คุยกับพี่รถตู้มา
อ๋อ
แล้วเขาก็ถามว่าพี่กลับวันไหนครับ
เหรอ
ก็อยู่สองคืน
อืม
ไม่ใช่อะไรเขากลัวเขาออกไม่ได้
อ๋อ
<laughs> ก็อยู่ไหนสุดไง
เออ
ก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับอาหารมื้อเช้าของเรา วันนี้พี่กิฟก็ทำสเต็ก พี่หนุ่มก็ปิ้งขนมปัง <laughs> ไม่อันนี้ไม่เน้นผักนะ
<laughs>
อันนี้เน้นผัก <laughs> กินได้แค่นี้แหละ <laughs> ผัก กินมากไม่ดีต่อสุขภาพ
เหรอ
จริง
<laughs>
กับบรรยากาศช่วงเช้านะครับเนี่ยเดี๋ยวให้ดู นี่เป็นไง โอ้โหบรรยากาศยังดีเลยอันนี้ก็ลงเล่นน้ำกันแล้วนะแต่เช้าเลย อากาศก็ ไม่ได้หนาวเกินไปนะ ก็ไม่ได้ร้อนมาก นี่ทางนี้ก็ พระอาทิตย์กำลังขึ้นนะครับทางนี้ เห็นไหม เดี๋ยวอีกสักพักเรารับประทานอาหารเสร็จก็คงจะต้อง เนาะ
รีบ
รีบเก็บสัมภาระเพราะว่าน่าจะเป็นอะไรที่
รีบรีบมูฟ
พระอาทิตย์แยงมาที่เราเต็มๆเลยวันนี้
อืม
โอเคงั้นเดี๋ยวเราขอตัวรับประทานอาหารเช้ากันก่อนเนาะ อยากกลับบ้าน เสื้อ
เดี๋ยวมันเหนื่อยจริง
เสื้อแม่งเปียกหมดเลยแม่งเสื้อแม่งเปียกไม่อยากโดดน้ำ แต่แม่งลงไปแม่งรู้สึกว่าจะเย็น อากาศ ดีกว่ามั้ง
นะ
นะ ตอนนี้เราก็ <laughs> มานั่งรอให้ฝนหยุดตกก่อนนะ
อืม
ฝนมาตกตอนเช้านี่เอง
เราไม่ทัน
ไม่เก็บไม่ทันไม่ใช่ไม่เก็บไม่ทันหรอกมันคือเรา
เราจะหนีแดดแต่เราเจอฝนตอนแรก
เมื่อกี้แดดออกอย่างแรงเลย
<chuckles>
แดดออกเปรี้ยงเลยเราก็เอาจานไปล้างใช่ไหมหลบแดดแล้วเราก็กะว่าจะเออเดี๋ยวให้
อืม
อ่าแดดร่มลมตกสักหน่อยหรือว่ายังไงเราก็จะเก็บเต็นท์กันเนี่ยสายๆหน่อยอย่างเงี้ย
อืม อืม
ปรากฏว่าฝนกระหน่ำลงมาแล้วทำไมเต็นท์มาเปียกแล้วจะเก็บเต็นท์กันตอนไหนเนี่ย
ฝน
<laughs> กว่าเต็นท์ไปจะแห้งอีกแล้ว
<chuckles>
เดี๋ยวระหว่างรอเรามาสรุปบรรยากาศที่นี่ดีกว่าพี่กิ๊ฟ
อืม
ค่ากางเต็นท์
ค่ากางเต็นท์ที่นี่นะคะ อยู่ที่ท่านละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท
ร้อยห้าสิบอืมต่อคนต่อคืน
อ่า ร้อยห้าสิบบาทต่อคนต่อคืน เราก็ ถ้าเราจะมานะคะ แจ้งชื่อแล้วเบอร์โทรไว้ที่เพจ แล้วก็
อืม
มาจ่ายเงินที่หน้างานค่ะ
เดี๋ยวเขาจะมาเก็บตอนเย็น
ใช่ค่ะ
น้องน้องอ่าอยู่ที่อยู่ลานที่อยู่ประจำลานก็จะเดินมาเก็บอ่าค่ากางเต็นท์ที่ที่เต็นท์เลยนะครับตอนเย็นเนาะ
ใช่ อืมตอนเย็น ๆแล้วก็ที่นี่นะคะ
อืม
แล้วก็มี อ่า สัญญาณโทรศัพท์ เอ ไอ เอส
นะครับ
อา แล้วก็น้องหมาเอามาได้
เอามาได้นะครับ
อืม นะคะ
ก็ต้องควบคุมดูแลนิดหนึ่งเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ที่นี่มีเมื่อกี้ไม่ใช่เมื่อกี้ก็จะมีรถรถ
อืม อือ รถบ้านใช่เปล่า?
อ่ารถตู้เออ
อ๋อ เหรอ?
มาจอดทางนู้น
อืม
นะคันหนึ่ง
อืม <chuckles>
เนาะก็ก็สามารถนำเข้ามาได้นะครับรถ
อืม
แล้วก็ตรงจุดที่เราอยู่เนี่ยตรงเนี้ยรถก็สามารถเข้ามาได้ถ่ายของเสร็จก็ขึ้นไปคืนก็เหมือนที่เราเอาของมาลงเมื่อวานนะก็เอารถขึ้นไปเก็บ
ใช่ อืม
ดินข้างล่างค่อนข้างที่จะแน่นเลยแต่ว่า <laughs> จุดที่เรากางเต็นท์อยู่เนี่ยมันจะลงสมอยากนิดหนึ่งก็คือข้างล่างจะเป็นหินนะครับ
ต้องใช้สมอนใหญ่เนาะ
ใช่ใช่ถ้าเพื่อนๆท่านใดจะลงมาข้างล่างก็ลองพิจารณาดูนะครับส่วนข้างบนนั้นก็จะร่มรื่นหน่อยแต่เขาจะไม่ได้ติดน้ำนะครับร่มรื่นแล้วก็ลงสมอง่ายเป็นสนามหญ้านุ่มๆนะครับข้างล่างก็จะเป็นเป็นกรวดเล็กๆนะครับ
สนามหญ้า อืม
ก็แต่ว่ามันได้บรรยากาศไงกางเต็นท์ยากนิดหนึ่งนะครับพวกเราก็กางเต็นท์ที่นี่ก็ค่อนข้างนานเพราะมันลงสมอไม่ได้ <laughs> ขยับซ้ายขยับขวาขยับอยู่นั่นแหละก็สุดท้ายก็สำเร็จครับพอสำเร็จแล้วก็เป็นไงล่ะโหบรรยากาศสุดยอดเลยนะครับ
อืม
สำหรับที่นี่ก็แนะนำนะในการเดินทางมาก็สะดวกสบายรถทุกชนิดก็สามารถที่จะเข้ามาได้นะครับก็รถเก๋งก็มาได้นะทางจะเป็นแค่ช่วงที่เข้ามาในซอยเนี่ยจะเป็นทางลูกรังนิดเดียวเองนะ
อืม
ก็ค่อยๆมาก็มาได้แล้วก็ปากทางนะครับขาดเหลืออะไรมีร้านค้านะครับ
ใช่ค่ะ ที่นี่ ที่นี่ไม่มีอาหารจำหน่าย
ที่นี่ไม่มี
แต่สามารถโทรสั่งได้
อ่าโทรสั่งได้นะครับ
อืม
โทรสั่งเดี๋ยวไปบอกน้องเขาได้นะครับน้องเขาจะสั่งของมาให้อะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็สำหรับที่นี่นะครับอ่าจะมีห้องน้ำทั้งหมดสองจุดนะครับที่ล้างจานสองจุดจุดแรกก็คือตรง
อืม
ทางเข้าเลยทางเข้าที่เรารถไปจอดอะก็คือตรงต้นผึ้งต้นใหญ่มีต้นผึ้งต้นใหญ่มากเลยก็จะมีห้องน้ำหนึ่งหนึ่งจุดตรงนั้นก็คือแปดห้องนะครับก็เป็นห้องน้ำรวมนะแล้วก็จะเป็นห้องอ่าอาบน้ำแล้วก็ห้องสุขาในตัวเนี่ยทั้งหมดหกห้องนะครับส่วนห้องที่อาบน้ำอย่างเดียวเลยเพียวๆเลยก็มีห้องหัวห้องท้ายก็คือห้องที่หนึ่งกับห้องที่แปดนะครับแล้วก็จะมีด้านนอกนะครับก็จะเป็นอ่าง
อ่างล้างหน้า
ล้างหน้านะครับรู้สึกจะมี ด้านหน้ากับด้านข้าง
ด้านข้าง
นะถัดออกไปด้านหลังด้านหลังก็จะเป็นโถปัสสาวะชายนะครับ นะครับแล้วก็ถ้าเราเดินออกมานิดนึงนะครับก็จะเป็นอ่างล้างจานนะครับตรงนี้ก็จะใกล้กับจุดที่เราไปจอดรถแล้วก็จะเป็นจุดที่ใกล้กับจุดที่เรามากางเต็นท์จุดนี้ด้วยก็เดินก็ไม่ค่อยไกลเท่าไหร่นะครับ ส่วนอีกจุดหนึ่งจะอยู่ทางมุมนู้นนะครับมุม มุมทางด้านบนนะครับห้องน้ำตอนนั้นจะมีทั้งหมดสี่ห้อง นะครับจะแบ่งเป็นชายหญิงก็จะเป็นทั้งห้องอาบน้ำแล้วก็ห้องสุขาในตัวด้วยนะครับแล้วก็จะมี อ่างล้างหน้านะด้านหน้าแล้วก็จะมีโถปัสสาวะชายอยู่ด้านข้างนะครับ ถัดออกมาก็จะเป็นใกล้ๆกันเลย ก็จะเป็นอ่างล้างจานอีกจุดหนึ่งใกล้ๆกับห้องน้ำเลยอันนี้พี่กิ๊ฟไม่ได้ไปดู <laughs> ก็เลยก็เลย่นั่งนั่งนั่งงงๆเอ๊ะมันอยู่ตรงไหนวะ
ใช
<laughs> พอดีพี่หนุ่มไปเดินสำรวจมานะครับ
อืม
ก็สำหรับที่นี่แนะนำนะสะดวกสบายแล้วก็บรรยากาศดีนะครับโดยรวมมีผลไม้ให้เก็บกิน <laughs> ผลไม้ตามฤดูกาลนั่นคือตะขบ
ตะขบ
<laughs> พี่กิ๊ฟถูกใจสิ่งนี้นะครับไปเก็บกินมาเกือบหมดทั้งสวนของเขานะครับ <laughs> ก็สนุกสนาน <laughs> ก็ได้บรรยากาศนะนี่ฝนก็หยุดแล้วนะแต่ว่าเมฆเมฆยังไม่ไป
อืม
นะครับเดี๋ยวเรารอให้เต็นท์เราแห้งก่อนแล้วเราจะเก็บเต็นท์นะ
อืม
โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราก็คงจะต้องขอปิดคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้เนาะเดี๋ยวไว้พบกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ กินไหม กินก่อน
ชิมชิมชิม
กินไหม กินเป็นไหม
ชิม ฮะ
กินไม่เป็นอ่ะ
เฮ้ย ในมือไม่กินกินตรงนั้นเอ
โอ้โห
อ
<laughs> ไม่ค่อยรู้งานเลย <laughs> น่ารัก
<laughs>
อ่ะอ่ะอ่ะ
อ่า
ต้องมีชาม ต้องมีชาม อ่ะ กินนี้
อ่ากับพื้นไม่กินไงกับพื้นไม่กิน
เอ้ย
<laughs>
อ่ะ กินอ่ะ